มาถึงข่าวดีอีกหนึ่งเรื่องนี่เป็นสัญญาณที่ดีเช่นเดียวกันนะคะคือฉันก็คาดหวังสัญญาณว่าจนถึงวันหนึ่งแล้วเนี่ย เราจะสามารถอ่านข่าวโดยที่ไม่ต้องใส่หน้ากากอนามัยได้
โอ้ คุณผู้ชมเนี่ยคงเข้าใจว่าเราพูดกัน2 ชั่วโมงเนี่ยแล้วใส่ไอ้นี่เนี่ยนะ
แล้วหน้ากากอนามัยก็ไม่ใช่บางนะคะหน้ากากอนามัยมันก็ต้องกันได้ในระดับหนึ่งก็3ชั้น4ชั้นเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ฉันคิดว่าปอดดิฉันเนี่ยแข็งแรงมาก
โอ้แล้วมัน ปกติเนี่ยนะปกติไม่ใส่แมสเนี่ยนะ2 ชั่วโมงนี่เขาออกไปนี่เหมือนออกกำลังกายไปเลยนะ
หอบค่ะ หอบแต่นี้พอใส่เข้าไปอีกเนี่ยมันก็โอ้โห
หอบเหนื่อย
คือนะแต่ก็ มีสัญญาณที่ดีอย่างที่ได้กล่าวไปนะคะเพราะว่ามีแนวโน้มค่ะอันนี้เป็นเป้าหมายว่าเขาจะเริ่มต้นในการอนุญาตให้ถอดหน้ากากอนามัยในบางสถานที่
ครับ ฮะ
แล้วเริ่มต้นที่แรกคือสวนสาธารณะ
อ๋อ
เพราะว่ามันเป็นพื้นที่โล่งแจ้งนะคะแล้วก็หลายคนออกกำลังกายกันนั่นก็มันก็เป็นภาพที่มันแบบประหลาดเนาะออกกำลังกายวิ่งต้องการออกซิเจนแต่ต้องใส่หน้ากากอนามัยอย่างเงี้ยคือมันแบบโอ้โห
ครับ ผมเห็นไปคนไปวิ่งแล้วใส่หน้ากากอนามัยนี่คงทรมานนะ
ทุลักทุเล นะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนผ่านนะคะเปลี่ยนผ่านของการสู่โรคประจำถิ่นเพราะฉะนั้นเนี่ยจึงค่อยๆขยับเขยื้อน
อ่า อืม
ผ่อนคลายให้ค่อยๆไปเนี่ยนะคะทีนี้เรื่องนี้คุณหมอกิติภูมิวงศ์รจิตนะคะปลัดกระทรวงสาธารณสุขบอกว่าในการประชุมสบคในวันที่ 18 คือพรุ่งนี้นะคะกระทรวงสาธารณสุขเตรียมเสนอผ่อนคลายมาตรการเข้าประเทศระบบ Test and Go ผู้ที่เดินทางเข้าสู่ประเทศไทยไม่จำเป็นต้องตรวจ RT-PCR ใน 72 ชั่วโมงก่อนเดินทางเข้าประเทศแล้วค่ะแต่ให้ตรวจ RT-PCR 1 ครั้งในวันที่คุณเดินทางมาถึงประเทศไทยและก็ให้ตรวจ ATK ซ้ำอีกครั้งหนึ่งในวันที่ 5 ของการเดินทางมาถึงประเทศไทยเพื่อให้เกิดความคล่องตัวเพราะว่าพอตรวจ RT-PCR หลายรอบเนี่ยค่าใช้จ่าย
ครับ
ของนักท่องเที่ยวหรือคนที่เดินทางเข้ามาก็สูง
โอ้ โรงพยาบาลเอกชนเนี่ยหลายพันนะ
ตรวจครั้งหนึ่งเนี่ย 3-4 พันนะคะแล้วเขาจะต้องตรวจ2ครั้งตามมาตรการก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะแต่ถ้าตรวจ
อ่า
ATK มันก็ง่ายแล้วราคา ATK มันก็ไม่แพงมากเนี่ยนะคะนอกจากนี้จะมีการเสนอปรับลดวงเงินประกันผู้เดินทางจาก 50,000 ดอลลาร์เป็น 10,000 ดอลลาร์ค่ะโดยตัวเลขนี้ก็มาจากการคำนวณค่าเฉลี่ยในการรักษาพยาบาลแต่ว่าตอนนี้โรคก็เบาลงแล้วนะคะจากเดิมที่เราเฉลี่ยค่ารักษา1ล้านบาทต่อรายก็จะเหลือ 20,000 บาทต่อรายนะคะแล้วก็จะมีการรายงานต่อสบคเรื่องของแผนการปรับโรคโควิด -19 เข้าสู่โรคประจำถิ่นภายใน 4 เดือนค่ะภายใต้เงื่อนไขไวรัสไม่กลายพันธุ์รุนแรงโดยต้องปรับเข้าสู่การใช้กฎหมายปกติจากพรกฉุกเฉินเป็นพรบโรคติดต่อในภาวะฉุกเฉินทุกอย่างต้องทำอย่างมีสเต็ปค่อยๆทำไม่ใช่ว่าพอ4เดือนแล้วเปิดหน้ากากทันทีกิจกรรมเต็มที่ไม่ใช่แบบนั้นนะคะแต่เขาตั้งเป้าค่อยๆเป็นค่อยๆไปก็คือว่าจะเริ่มต้นสวนสาธารณะเป็นที่แรกก่อนนะคะที่จะไม่ต้องใส่หน้ากากเพื่อให้ชีวิตเป็นปกติแต่ยังขอสนับสนุนให้คนใส่หน้ากากโดยเฉพาะคนป่วยแต่คนทั่วไปอาจจะผ่อนคลายมากขึ้นส่วนกิจกรรมรวมกลุ่มอื่นๆอาจจะผ่อนคลายมากขึ้นเช่นกีฬาฟุตบอลคอนเสิร์ต แต่จะต้องมีมาตรการป้องกันคลัสเตอร์อย่างเป็นต้นนะคะแต่ว่าสัญญาณที่ดีคือสวนสาธารณะอาจจะเริ่มต้นที่จะไม่ต้องใส่แต่ตอนนี้ยังไม่อนุมัตินะคะต้องใส่ก่อนนะคะ
เดี๋ยวรอฟังการประชุมวันพรุ่งนี้นะครับคือ
ค่ะ
คุณหมอกิตติภูมิบอกตัวเลขต่างๆมันก็เป็นไปตามฉากทัศน์หรือตามการคาดการณ์การแบบจำลองที่ทาง กระทรวงสาธารณสุขได้คาดการณ์เอาไว้นะครับช่วงนี้มันก็เป็น
ค่ะ
ช่วงชะลอตัวแต่ไม่ถึงกับแบบพรวดพลาด
อืมค่ะ
นะ คล้ายๆน้ำที่จะค่อยๆเอ่อล้นและเริ่มลดลงอะไรทำนองนี้นะครับ
อืม
แต่ทีนี้คุณนันทิยา
ค่ะ
การจะเดินหน้าไปโควิดให้เป็นโรคประจำถิ่นจากโรคระบาดกลายเป็นโรคประจำถิ่นเนี่ย ก็มี ถึงบอกว่า บริหารประเทศในช่วงนี้ ในประเทศเราเนี่ยบริหารยาก นะอีตอนนู้นนะตอนเดลต้าเนี่ย ตอนยังไม่ปิดประเทศ ก็มีคนบอกทำไมไม่ปิดประเทศ
อือฮึ อืม <chuckles>
ใช่ไหมจะให้คนตายกันหมดหรือไงนะ
อืมอืม
พอปิดประเทศ ล็อกดาวน์
ค่ะ
ปิดทำไมอ่ะคนจะทำหากินยังไง
คนจะตายกันหมดแล้ว
คนจะอดตายกันหมดแล้วเนี่ยคนตัดสินใจแล้วเอายังไงดีเนี่ยนะ
<chuckles> เอาใจไม่ถูกเลย
จะขวาก็ จะซ้ายก็ด่าจะขวาก็บ่นอะไรเนี่ยนะ
ค่ะ
นี่พอเรามุ่งหน้าสู่การคลายนะผ่อนคลายการเป็นโรคประจำถิ่นเริ่มจะกลับมามีชีวิตปกติ ปรากฏว่ามีการตั้งคำถาม
อืม
นะ ตั้งคำถามจากรองโฆษกพรรคเพื่อไทยคุณชนินทร์รุ่งธนเกียรติ คุณชนินทร์รุ่งธนเกียรติตั้งคำถามว่าเอ๊ะที่รัฐบาลจะผ่อนคลายมาตรการทางสาธารณสุขและ เตรียมประกาศให้โควิดเป็นโรคประจำถิ่นเนี่ยนะครับหลังจากการรักษาเอาโควิดออกจากยูเซฟและตั้งยูเซฟพลัสขึ้นมาเนี่ยคิดดีแล้วเหรอ
อ้าว
คิดดีแล้วเหรอ
ค่ะ
หรือเป็นเพราะว่าที่รีบทำนะเพราะถังแตกแล้วไม่มีเงินแล้วใช่ไหม
อ้าว ยังไงคะเนี่ย
นะ คือถังแตกไม่มีเงินช่วยเหลือค่ารักษาพยาบาลประชาชนแล้วกันแน่นะครับเพราะแกก็โยงว่าเนี่ยทุกวันนี้ผู้ติดเชื้อรายวันจากการตรวจ ATK โอ้เรายังสูงเป็นระดับโลกเลยนะ
แต่คนตายเนี่ยคุณไม่ดูเหรอคะว่าคนตายคนป่วยหนักสัดส่วนมันลดลงอ่ะ
เนี่ยแล้วเดี๋ยวจะมีภาวะลองโควิดอีกแล้ววันนี้เนี่ยกลุ่มสีเขียวเนี่ยจะเข้ารับการรักษาก็โอ้โหเข้ารับการรักษายากยิ่งไปกว่าเดิมอาจเกิดเหตุโดนปฏิเสธการรักคือ อะไรตามมาเยอะเลย
อ๋อ
นะครับคือคำถามคือ ไอ้แบบเนี้ยหนึ่งท่านไม่ทราบหรือว่า ผู้ป่วยสีเขียว 80-90% เนี่ย
ค่ะ
หนึ่งไม่มีอาการหรือมีอาการน้อยเพราะฉะนั้นการไปโรงพยาบาลเนี่ยไม่ใช่มีแต่เรื่องปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายภาครัฐที่ต้องสูญเสียไปโดยไม่จำเป็น
ค่ะ
เตียงอีกอะเตียงสำหรับผู้ป่วยหนัก
อืม ค่ะ
สีเขียวสีเหลือง ก็จะถูกแย่งชิงไปโดยคนที่อาจจะไม่จำเป็นต้องไปนอนเตียง
อืมอืม
นะครับ มาตรการเจอแจกจบมาเป็นโควิดไปรับยาแล้วก็กลับไปที่บ้านเนี่ย
ค่ะ
มันก็ดีอยู่แล้วและที่สำคัญคือไม่ใช่แค่เรื่องงบประมาณอย่างเดียว
ค่ะ
บุคลากรทางการแพทย์ก็จะได้ไม่ต้องรับศึกหนักจนเกินความจำเป็น